ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง PC Channel นะครับผมช่องที่จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับผมก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการออมหุ้นนะครับเดือนละ 5,000 บาท ให้ได้ 1 ล้านบาทตามเป้าหมายที่ผมกำหนดไว้นะครับผมสำหรับใครนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้คอนเทนต์นี้นะครับที่ผมทำอยู่นะก็คือเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมนะครับจะออมเงินเดือนละ 5,000 บาทนะครับทุกๆเดือนให้ได้ 1 ล้านบาทตามเป้าหมายที่ผมกำหนดนะครับผมโดยให้อัตรากำไรเฉลี่ยปีละ 10% นะครับในระยะเวลา 8 ปีนะครับที่ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้ ให้ถึง 1 ล้านบาทนะครับผม โดยการที่ผมจะได้ 1 ล้านบาทนะครับผมต้องใช้ระยะเวลา 8 ปีนะครับโดยผมคำนวณมาแล้วนะโดยใช้อัตรากำไรนะครับปีละ 10% นะครับใน ระยะเวลา 8 ปีนะครับถึงจะได้ 1 ล้านบาทตามเป้าหมายของผมนะ เดือนนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 11 แล้วนะครับผมก็เป็นเดือนมีนา 2564 นะครับผม ก็ผมจะมาออมหุ้นนะครับที่ผม ซื้อไว้นะครับโดยมีทั้งหมด 3 ตัวนะก็คือ Tisco LH แล้วก็ CPO นะที่ผม list ไว้นะครับก็คือผมเลือกหุ้นพวกนี้นะครับให้มา ทำให้เป้าหมายของผมสำเร็จนะครับผม เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปทำการซื้อหุ้นเดือนละ 5,000 บาทแล้วก็ไปอัปเดตพอร์ตของผมนะครับว่า เดือนนี้นะครับพอร์ตของผมเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปอัปเดตพอร์ตแล้วก็ไปซื้อหุ้น เข้าพอร์ตนะครับผมของผมกันเลยครับ ไปกันเลย
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มซื้อหุ้นกันเลยนะครับผมประจำเดือนมีนาปี 64 นะครับ ตอนนี้นะครับซิดก็ อยู่ที่ 1,580 จุดนะ โดยผมจะใช้เทคนิค เดิมของผมนะครับ ก็คือ รอให้ซิดย่อลงมานะครับ ภายในเดือนนั้นนะ ผมก็จะเข้าซื้อนะครับ เพื่อให้ได้ราคาหุ้นที่ถูกลงนะครับผม ก็เป็นเทคนิคเล็กๆของผมนะครับ ผมก็จะเข้าซื้อในตอนช่วงนั้นนะครับ เพื่อจะได้ หุ้นที่ถูกลงแล้วก็ได้หุ้นเยอะขึ้นนะครับผม ตอนนี้ผมมีหุ้นอยู่ 3 ตัวนะ ก็คือ CPO นะครับผม ตอนนี้ก็บวกอยู่ที่ 7% นะ บวกมาประมาณ 3,100 นะครับ จากหลายๆเดือนก่อนติดลบมานะครับ CPO ก็เด้งขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็คือ LH นะ ผมมีอยู่ 5,100 กว่า ตัวนะครับผม ก็บวกเยอะนะครับ ประมาณ 17% นะครับผม บวกขึ้นมาได้กำไรอยู่ 6,700 บาทนะครับผม ต่อมานะครับหุ้นตัวสุดท้ายของผมนะครับก็คือ Tisco นะ Tisco บวกเยอะสุดนะครับผม เพราะว่าราคาของ Tisco เด้งขึ้นมาเยอะนะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ 500 กว่าตัวนะครับผม บวกมา 38% เลยนะครับผม บวกมา 15,000 กว่าบาทเลยนะ สำหรับตัว Tisco นะ ก็เป็นลูกรักของผมเลยนะครับ จ่ายปันผลปีนี้ก็เยอะนะครับผม โดยพอร์ตของผมนะครับ ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ 119,264 บาทนะครับผม ก็บวกมา 21% นะ อยู่ที่ 140,000 กว่าบาทนะครับผม โอ้โห เดือนนี้เป็น เดือนที่ดีสำหรับผมเลยนะครับผม เพราะว่า หุ้นในพอร์ตของผมบวกขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ก็ แตะ 150,000 แล้วนะครับผมสำหรับเดือนนี้ ก็เป็นอะไรที่ น่าดีใจนะครับ และก็ หวังว่าหุ้นทั้งหมดที่ผมมีจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มซื้อหุ้นกันเลยนะครับสำหรับตัวแรก ก็คือหุ้น CPO นะครับผม ผมจะทำการซื้อหุ้น CPO เยอะกว่าเพื่อนนะครับ จากเงิน 5,000 นะครับ เพราะว่าหุ้น CPO ยังบวกมาไม่เยอะนะครับ โดยผมจะซื้อในจำนวน 30 หุ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวรอแมทนะครับผม ต่อมานะครับเป็นตัว LH นะครับ ผมก็จะซื้อในราคา 1,500 บาทนะครับ เพราะว่าผมจะแบ่งอย่างนี้นะ ก็คือ CPO ผมจะซื้อ 2,000 นะครับ LH ผมจะซื้อ 1,500 แล้วก็ Tisco ผมจะซื้อ 1,500 นะ โดย LH นะครับ ผมจะซื้อจำนวน 180 ตัวนะครับ ในราคา 8 บาท 55 ตังค์นะ โอเค เดี๋ยวรอ ครับผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องซื้อทีละ100หุ้นก่อนนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ แมทเลยนะครับ LH เดี๋ยวเราไปซื้ออีก 80 ตัวนะครับ เป็นครั้งที่2นะ โอเค เราจะซื้อ 76 ตัวนะครับ มันจะอยู่ในงบ 1,500 พอดีนะ ต่อมาเป็นตัว Tisco นะครับผมก็จะซื้อในงบ 1,500 นะครับ ที่ผมแบ่งออกมานะ โดย Tisco นะครับ ผมจะซื้อจำนวน หุ้นอยู่ที่ 15 ตัวนะครับ ในราคา 98.25 นะครับผม เพราะว่า Tisco ราคาเยอะ เด้งขึ้นมาเยอะเลยนะครับ โอเค Tisco ก็ match แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรารอหุ้นที่เหลือ match นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ โอเคครับ หุ้นของผมก็ทำการ match ครบทุกตัวแล้วนะครับผม สำหรับการซื้อในงบ 5,000 บาทสำหรับเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตพอร์ตล่าสุดกันนะครับ ว่าผมซื้อไปแล้ว ครบทุกตัวแล้วนะครับ จะได้เพิ่มมากี่หุ้นนะ โดยตัวแรกนะครับ CPO นะครับผมก็จะเพิ่มมาเป็น 690 หุ้นนะครับผม ก็บวกอยู่ที่ 7% เหมือนเดิมนะครับ โดยต้นทุนของผมอยู่ที่ 62.66 บาทนะครับ บวกมา 3,100 นะ ต่อมาเป็นตัว LH นะครับผม ก็จะเพิ่มมาเป็น 5,352 หุ้นนะครับ ในต้นทุนอยู่ที่ 7 บาท 30 ตังค์นะครับ บวกมา 16% นะ ก็ลดลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันถัวลงเยอะนะครับ ราคาเราก็จะเพิ่มขึ้นนะ ราคาต้นทุนของเรา ต่อมาเป็น Tisco นะครับ ก็จะเพิ่มเป็น 584 หุ้น โดยต้นทุนอยู่ที่ 71 บาท 88 ตังค์นะครับผม ราคาต้นทุนเราก็จะเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าเราถัวในราคาที่แพงขึ้นนะครับผม ก็จะบวกมา 14,800 บาทนะครับ ก็คือกำไร 35% ของ Tisco นะ โดยพอร์ตรวมของผมก็บวกอยู่ที่ 19% นะครับ เกือบ 20% นะ ก็ต้นทุนจะเพิ่มเป็น 124,000 บาทนะครับผม และก็กำไรทั้งหมดที่ผมได้ก็คือ 49,000 กว่าบาท ก็เป็น ถ้าบวกขึ้นเพิ่มก็ประมาณ 150,000 นะครับ รวมๆสำหรับเดือนนี้ ก็ตีไปเป็น 150,000 เลยก็แล้วกันนะ ก็บวกขึ้นมาเยอะนะครับ โอเคครับผม
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการออมหุ้นเดือนละ 5,000 บาทให้ได้ 1 ล้านบาทนะครับผมของผมนะครับเดือนนี้นะก็คือเดือนมีนาคมนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพอร์ตหุ้นของผมนะครับ ก็บวกขึ้นมานะครับประมาณ 20,000 กว่าบาทนะก็ทะลุ 150,000 บาทแล้วนะครับผม กำไรนะครับของในพอร์ตผมก็อยู่ที่ 20% นะครับ เพราะว่าผมออมมาตั้งแต่เดือน มีนา ปีก่อนเลยนะครับผมก็เดือนนี้ก็เป็นครบรอบ1ปีแล้วนะครับสำหรับการออมหุ้นของผมนะครับโดยผมทยอยซื้อหุ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่เดือนมีนาตั้งแต่เกิด crisis breaker ของปีก่อนเลยนะครับโดยทยอยซื้อมาเรื่อยๆนะก็ได้กำไรมาพอสมควรนะครับในเงินต้นของผมนะมีเท่านี้นะครับผมและพอร์ตของเพื่อนเป็นยังไงกันบ้างครับผม ก็หวังว่า ใครที่ถือหุ้นระยะยาวมานะครับก็ น่าจะเขียวทุกตัวนะครับในพอร์ตก็ยินดีด้วยนะครับผม สำหรับเดือนนี้นะครับผมก็ออมมา จนครบ1ปีแล้วนะครับผม โดยส่วนตัวนะครับก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จมาได้ นิดหนึ่งแล้วนะครับผมก็ได้มา 150,000 บาทก็คือ 15% ของ เป้าหมายของผมนะครับก็คือ1ล้านบาทนะ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับในการออมหุ้นในระยะเวลา1ปีของผมนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเริ่มต้นออมหุ้นนะครับโดยไม่รู้ว่าเรามีเงินแล้วเราจะไปลงทุนอะไรดีนะครับผมก็แนะนำให้ลงทุนในหุ้นนะ ในช่วงนี้ก็ ถือว่ายังราคาหุ้นบางตัวที่พื้นฐานดีก็ยังไม่แพงเกินไปนะครับยังสามารถเข้าไปเก็บได้นะหรือว่าจะมาทำการออมหุ้นอย่างผมก็ได้นะครับก็คือออมหุ้น ตามงบของตัวเองที่มีนะก็ออมไปเรื่อยๆนะครับผมโดยถ้าเราเลือกหุ้นที่ดีแล้วก็ คิดว่ากิจการนั้นเติบโตไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คิดว่าถ้าเราออมไปเรื่อยๆมันจะเติบโตได้ในระยะยาวนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปดูหุ้นทุกวันนะ เราก็ สามารถจะ ได้ผลตอบแทนที่ดีในอนาคตนะครับแค่เราลงมือทำแล้วก็ เลือกหุ้นที่ดีเข้าพอร์ตของตัวเองนะครับผม หวังว่าสิ่งที่ผมทำนะครับ จะเป็นกำลังใจหรือว่าเป็น แนวทางนะครับอีกแนวทางหนึ่งในการออมหุ้นในการเก็บเงินของท่านนะเพื่อให้เงินนั้นเติบโตขึ้นมานะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาออมหุ้นให้เพื่อนๆแล้วก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับว่า พอร์ตของผมออมมาถึง EP 11 แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบ หรือ ถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง PC Channel กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเดือนหน้าผมก็จะมาออมหุ้นเดือนละ 5,000 บาทเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ไปดูกันครับว่าเดือนหน้านะครับพอร์ตของผมก็จะเป็นไงบ้างนะครับผม ก็ขอให้ มันโตขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ หวังว่าอย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม มาฟังและก็มากดติดตามนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ